ร่วมเสิร์ฟข่าวเศรษฐกิจการเงินการลงทุนโดย ดีไซน์ใหม่ใครๆก็ใช้เป็น mobile banking จากธนาคารกรุงเทพ ดาวน์โหลดได้แล้ววันนี้
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการ Money Delivery ค่ะ ค่ำคืนวันพุธที่ 6 มกราคม ตามติดประเด็นเศรษฐกิจที่เกิดขึ้นไปพร้อมๆกันค่ะ ค่ำคืนนี้อยู่กับคุณนาทีประดาและดิฉันวิมลวรรณค่ะ
ค่ำคืนนี้นะคะทิศทางของตลาดเงินตลาดทุนยังตามติดนะคะเกี่ยวกับผลการเลือกตั้งวุฒิสภานะคะในฝากฝั่งของสหรัฐอเมริกาซึ่งผลออกมาล่าสุดถ้าหากว่าคิดตามเวลาบ้านเราเนี่ย
ค่ะ
รัฐจอร์เจียเขาออกมาสูสีนะได้คนละหนึ่งที่นั่งนะคะระหว่างเดโมแครตกับรีพับลิกันนะคะทำให้บรรยากาศการลงทุนดูเหมือนว่าจะเริ่มกังวลเกี่ยวกับสถานการณ์ว่าเอ๊ะถ้าหากว่าเดโมแครตเนี่ยได้อำนาจมากขึ้นนะคะหรือว่าครอบครองเบ็ดเสร็จแล้วเนี่ยจะส่งผลทำให้มีมาตรการที่ออกมามีผลกระทบต่อตลาดทุนนะคะวันนี้ก็เลยดูค่อนข้างระส่ำระสายละค่ะ
ค่ะ ต้องบอกว่าความกังวลนี้ส่งผ่านมาตั้งแต่การซื้อขายตลาดสัญญาล่วงหน้าดาวโจนส์ฟิวเจอร์นะคะ เปิดมาก็มีการปรับตัวย่อลงไป
ค่ะ
แต่ว่าอาจจะสลับบวกขึ้นมาได้เล็กน้อย แต่ว่าตลาดหุ้นบ้านเรานะโดยเฉพาะตลาดหุ้นไทย
ค่ะ
เปิดตลาดมาปรับบวกได้ แต่ว่าพอปิดตลาดหรือว่าระหว่างวัน ตัวเลขดัชนีปรับตัวลดลงไป ส่วนหนึ่งหุ้นใหญ่นะคะ ราคาที่เคยขึ้นปรับแรงๆก่อนหน้านี้ มีการปรับตัวลดลงไป แล้วก็ตัวเลขผู้ติดเชื้อไวรัสโควิด -19 ที่เกิดขึ้นในบ้านเรา หลายๆโรงงานใหญ่ๆ ตัวเลขเขาเป็นหลักร้อยกันแล้วนะคะตอนนี้
นะคะก็มีการสั่งปิดนะคะบางโรงงานที่มีตัวเลขผู้ติดเชื้อด้วยนะคะแต่ทางด้านของโรงงานเองก็ยืนยันแล้วค่ะว่าสินค้าของเขาได้มาตรฐานในการผลิตนะคะไม่มีเชื้อปนเปื้อนแน่นอนนะคะทีนี้เรามาดูกันต่อค่ะอีกหนึ่งเรื่องราวที่ยังต้องตามติดแล้วก็มีผลกระทบต่อการลงทุนอย่างแน่นอนเลยนะคะนั่นก็คือการลงคำสั่งลงนามในการแบนนะคะแอปพลิเคชันของจีนซึ่งมีการเปิดเผยในช่วงเช้าวันนี้นะคะแล้วก็ส่งผลทำให้หุ้นนะคะในกลุ่มของแอปพลิเคชันต่างๆของจีนนั้นดูระส่ำระสายเลยทีเดียวละค่ะหลังจากที่นายโดนัลด์ทรัมป์นะคะมีการลงนามทิ้งทวนเพื่อแบนแอปพลิเคชัน
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
8 บริษัทนะคะของจีนหลังจากที่อ้างในเรื่องของความมั่นคงละค่ะซึ่งคำสั่งนี้นะคะพยายามที่จะผลักดันให้มีผลก่อนที่นายโดนัลด์ทรัมป์จะลงจากตำแหน่งด้วยซ้ำไปนะคะแต่จริงๆแล้วตามกฎหมายเนี่ยมันต้องผลักดันในระยะเวลา 45 วันนะคะโดยประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์แห่งสหรัฐค่ะได้ลงนามในคำสั่งบริหารห้ามการทำธุรกรรมกับแอปพลิเคชันซอฟต์แวร์ของจีน 8 ราย โดยเป็นการมอบหมายให้กับกระทรวงพาณิชย์สหรัฐนะคะกำหนดธุรกรรมที่ถูกสั่งห้ามมุ่งเป้าไปที่แอปพลิเคชัน 8 รายได้แก่ Alipay Cam Scanner นะคะ QQ Wallet Share IT Tencent QQ WeMate WeChat Play แล้วก็ PS Office นะคะซึ่งจะมีผลหลังจากที่นายโดนัลด์ทรัมป์ลงจากตำแหน่งละค่ะเป็นการเพิ่มความตึงเครียดระหว่างสหรัฐกับจีนก่อนที่นายโจไบเดนจะขึ้นตำแหน่งนะคะโดยคำสั่งนั้นระบุว่าสหรัฐต้องดำเนินการอย่างแข็งกร้าวกับแอปเหล่านี้เพื่อปกป้องความมั่นคงของประเทศโดยที่จะให้ระยะเวลากับกระทรวงพาณิชย์สหรัฐในระยะเวลา 45 วันห้ามทำธุรกรรมกับแอปเหล่านี้นะคะโดยที่ณปัจจุบันนี้ ก็มีรายงานเพิ่มเติมด้วยคือก่อนหน้านี้เนี่ยนายโดนัลด์ทรัมป์ได้มีการลงนามนะคะในคำสั่งแล้วก็มีกฎหมายต่างๆออกมานะคะแล้วก็มีผลทำให้บริษัทจีนเนี่ยถูก delist ออกจากการคำนวณดัชนีหุ้นหลายๆแห่งนะคะแล้วเรารายงานกันไปว่าตลาดหุ้นนิวยอร์กก็เพิ่งมีการประกาศในช่วงวันหยุดว่าจะมีการพิจารณาถอนหุ้นนะคะ3บริษัทสื่อสารรายใหญ่ของจีนออกจากการคำนวณด้วยนะคะหรือว่าออกจากตลาดหุ้นนะคะแต่ว่าเมื่อวานนี้เขากลับมาเขาบอกว่าเขาประกาศกลับคำคือเขาไม่ถอนแล้วเขาบอกอย่างนี้นะคะแต่พอปรากฏว่ามาในเช้าวันนี้ค่ะถูกนายสตีเวนมนูชินรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังออกมาวิพากษ์วิจารณ์การตัดสินใจที่อนุมัติให้บริษัททั้ง3แห่งยังคงเทรดหุ้นในตลาดต่อไปนะคะดังนั้นทางด้านของตลาดหุ้นนิวยอร์กก็เลยบอกว่าเดี๋ยวจะกลับมาพิจารณาตามเดิมว่าจะถอดหุ้นนะคะ3บริษัทได้แก่
ค่ะ ค่ะ
China Telecom China Mobile และก็ China Unicom ออกจากตลาดหรือไม่ค่ะ
ต้องบอกว่าเป็นการทิ้งทวนที่เป็นข่าวใหญ่ครึกโครมเลยนะโดยเฉพาะในเรื่องของจีนกับสหรัฐที่คุณโดนัลด์ทรัมป์เนี่ยเขามองว่าในส่วนของแอปพลิเคชันที่จะเข้ามาเนี่ยล้วงข้อมูลกันด้วยหรือเปล่านะคะถือว่าเป็นทิ้งเผือกร้อนก้อนโตด้วยนะให้กับคุณโจไบเดนกันด้วยนะคะ
ค่ะ ค่ะ
ติดตามกันต่อภาวะเศรษฐกิจค่ะวันนี้ทางด้านของธนาคารโลกหรือว่า World Bank เขามีการคาดการณ์กันด้วยนะคะว่าเศรษฐกิจทั่วโลกเลยเนี่ยจะฟื้นตัวแบบซบเซานะคะเพราะว่าในส่วนของไวรัสโควิด
ค่ะ
-19 ที่เกิดขึ้นยังคงระบาดกันอย่างต่อเนื่องค่ะและที่สำคัญนะทางด้านของธนาคารโลกเขามีการปรับลด GDP กันด้วยค่ะจากเดิมที่คาดการณ์กันว่าจะขยายตัวได้ประมาณ 4.2% ตอนนี้มีการปรับลดเหลือ 4% เท่านั้นค่ะขณะเดียวกันถ้าในเรื่องของไวรัสโควิด -19 ที่เกิดขึ้นยังคงย่ำแย่ต่อไปแบบนี้นะคะเศรษฐกิจทั่วโลกก็จะมีการปรับตัวลดลงอีกค่ะโดยวัคซีนที่จะมาป้องกันนะถือเป็นความหวังของคนทั้งโลกที่จะเข้ามาทำให้ภาวะเศรษฐกิจปรับตัวดีขึ้นค่ะทางด้านของธนาคารโลกนะคะมีการออกรายงานแนวโน้มเศรษฐกิจโลก Global Economic Prospect นะคะระบุว่าเศรษฐกิจโลกจะขยายตัว 4% ในปีนี้ต่ำกว่าระดับ 4.2% ซึ่งเป็นตัวเลขที่คาดการณ์กันไว้ตั้งแต่มิถุนายน 2563 ค่ะโดยได้รับผลกระทบจากการแพร่ระบาดของไวรัสโควิด -19 ขณะที่การฟื้นตัวเป็นไปอย่างซบเซาและในกรณีที่ย่ำแย่ที่สุดการแพร่ระบาดยังคงลุกลามต่อไปการฉีดวัคซีนประสบความล่าช้าก็จะทำให้ขยายตัวเพียง 1.6% หลังจากหดตัว 4.3% ในปีที่แล้วค่ะประเมินว่าเศรษฐกิจโลกจะขยายตัว 3.8% ในปี 2565 ขณะที่ไวรัสโควิด -19 ยังคงส่งผลกระทบต่อการลงทุนและการจ้างงานโดยธนาคารโลกนะคะคาดว่าเศรษฐกิจญี่ปุ่นจะขยายตัว 2.5% ในปี 2564 ซึ่งไม่เปลี่ยนแปลงจากตัวเลขคาดการณ์เดิม ขณะเดียวกันได้ปรับเพิ่มคาดการณ์เศรษฐกิจจีนค่ะขึ้น 1% สู่ระดับ 7.9% ขณะที่เศรษฐกิจยูโรโซนจะขยายตัว 3.6% ในปี 2564 หลังจากที่หดตัวลง 7.4% ในปี 2563 ค่ะนอกจากนี้นะคะยังมองว่าการแพร่ระบาดของไวรัสโควิด -19 ได้เพิ่มความเสี่ยงด้านหนี้สินในกลุ่มประเทศกำลังพัฒนาโดยการขยายตัวทางเศรษฐกิจที่มีแนวโน้มอ่อนแอลงจะยิ่งเพิ่มภาระหนี้สินและจะบั่นทอนความสามารถของบรรดาประเทศลูกหนี้ในการชำระหนี้คืนด้วยค่ะ
ระหว่างนี้เนี่ยนะคะโควิด -19 ยังคงมีผลกระทบต่อการใช้ชีวิตประจำวันนะคะต่อการทำธุรกิจของหลากหลายบริษัทเลย
ค่ะ
ซึ่งหลาย ๆ ประเทศนะคะก็พยายามที่จะออกมาตรการต่างๆ ออกมาช่วยเหลือด้วยนะคะ ส่วนประเทศไทยก็เดี๋ยวจะมีมาตรการนะคะที่จะต้องพิจารณาเพิ่มเติม และก็อาจจะมีวงเงินที่ออกมาช่วยเหลือด้วย แต่ว่าสิ่งหนึ่งค่ะที่กังวลกันนะคะว่าธุรกิจอสังหาริมทรัพย์เนี่ยจะสามารถฟื้นตัวได้หรือไม่
ค่ะ
โดยเฉพาะอย่างยิ่งพื้นที่ที่สำคัญนะคะอย่างฮ่องกงค่ะ ก่อนหน้านี้นะคะเขาติดพื้นที่ที่เป็นทำเลราคาสูงที่สุดในโลกมาแล้วนะคะ แต่ว่าณปัจจุบันนะคะก็มีการประเมินและค่ะจากทางด้านของ JP Morgan ระบุบอกว่าถึงแม้ว่าจะมี work from home ก็ไม่ได้ส่งผลต่อทิศทางของธุรกิจอสังหาริมทรัพย์ให้เช่าในฮ่องกงแต่อย่างใดละค่ะ เอามาฟังเหตุผลกันนะคะ โดยล่าสุดค่ะทางด้านของคัสสันเหลียง หัวหน้าฝ่ายวิจัยตลาดอสังหาริมทรัพย์เอเชียของ JP Morgan Chase Co. ระบุถึงความเชื่อมั่นค่ะว่าการที่รัฐบาลนั้นมีคำสั่งให้ประชาชนทำงานที่บ้าน เพื่อคุมการระบาดของไวรัสโควิด -19 คงไม่ส่งผลกระทบต่อความต้องการใช้พื้นที่สำนักงานในฮ่องกงที่เป็นตลาดอสังหาริมทรัพย์ที่แพงที่สุดในโลกแต่อย่างใดละค่ะ เนื่องจากบริษัทเอกชน พนักงานของบริษัทยังสามารถรับมือกับข้อจำกัดต่างๆ ในการบริหารจัดการสำนักงานได้นะคะ ในขณะเดียวกันความต้องการใช้พื้นที่สำนักงานในฮ่องกงก็มีแนวโน้มที่ดี เนื่องจากว่ายังมีความจำเป็นที่จะต้องมีการติดต่อกันในสังคมจำนวนที่พักอาศัยก็มีอยู่อย่างจำกัด เครือข่ายการขนส่งของสาธารณะนี่นะคะก็มีประสิทธิภาพใช้เวลาเดินทางไม่มากค่ะ ส่งผลทำให้บริษัทเอกชนและพนักงานยังสามารถทำงานในสำนักงานได้ จึงคาดการณ์ว่าธุรกิจให้เช่าสำนักงานในฮ่องกงยังมีเสถียรภาพในปี 2564 และคาดว่าความต้องการใช้พื้นที่สำนักงานจากบริษัทจีน ที่เข้ามาขยายธุรกิจในฮ่องกงจะเป็นอีกหนึ่งปัจจัยสนับสนุนตลาดให้แข็งแกร่งมากยิ่งขึ้นค่ะ
อสังหาของฮ่องกงถือว่าเป็นที่หมายปองของนักลงทุนนะคะแต่ว่าขณะเดียวกันตอนนี้อาจจะได้รับผลกระทบจากสถานการณ์ไวรัสโควิด -19 ที่เกิดขึ้นกันด้วยนะคะ
ค่ะ
ไม่เว้นแม้แต่ในเรื่องของอสังหาริมทรัพย์ค่ะความต้องการการใช้น้ำมันก็มีการปรับลดลงเช่นเดียวกันนะคะ
ค่ะ
ดังนั้นทางด้านของซาอุดิอาระเบียก็บอกว่าอาจจะมีการปรับลดกำลังการผลิตน้ำมันลงหลังจากที่มีการคาดการณ์กันนะคะว่าการใช้น้ำมันเนี่ยอาจจะมีการปรับตัวลดลงไปหลังจากกรณีที่เกิดขึ้นก็คือการล็อกดาวน์ในเมืองต่างๆจากสาเหตุของไวรัสโควิด -19 ที่เกิดขึ้นค่ะขณะเดียวกันมันก็ยังมีไส้ในในการปรับลดกำลังการผลิตในครั้งนี้ด้วยโดยทางด้านของ Goldman Sachs มีการระบุนะคะจากกรณีที่ซาอุดิอาระเบียสมัครใจจะปรับลดกำลังการผลิตน้ำมันของตัวเองลงอีก1ล้านบาร์เรลต่อวันสู่ระดับ 8.125 ล้านบาร์เรลต่อวัน ในการประชุมกลุ่มผู้ส่งออกน้ำมันหรือว่าโอเปกและชาติพันธมิตรหรือว่าโอเปกพลัสครั้งล่าสุด สะท้อนให้เห็นถึงการคาดการณ์ที่ว่าความต้องการใช้น้ำมันจะลดลงต่อไปอีก เนื่องจากทั่วโลกเริ่มกลับมาล็อกดาวน์ประเทศ เพื่อควบคุมการแพร่ระบาดของไวรัสโควิด -19 แม้การปรับลดดังกล่าวจะเป็นส่วนหนึ่งในข้อตกลง ที่จะโน้มน้าวให้บรรดาผู้ผลิตส่วนใหญ่ของกลุ่มโอเปกพลัสคงกำลังการผลิตน้ำมันไว้ที่ระดับ 7.2 ล้านล้านบาร์เรลต่อวัน จนถึงสิ้นเดือนกุมภาพันธ์ค่ะนอกจากนี้ยังมีการประเมินอีกด้วยนะคะว่าตลาดน้ำมันกำลังเผชิญกับความเสี่ยงที่สหรัฐจะเพิ่มการผลิตน้ำมันจากชั้นหินดินดานขณะที่การเปลี่ยนผ่านตำแหน่งประธานาธิบดีสหรัฐไปเป็นคณะบริหารของนายโจไบเดนซึ่งมีความเป็นมิตรกับซาอุดิอาระเบียน้อยกว่าคณะบริหารของคุณโดนัลด์ทรัมป์ก็เป็นอีกสาเหตุหนึ่งค่ะที่ทำให้ซาอุดิอาระเบียต้องเปลี่ยนท่าทีที่เป็นบวกมากขึ้นต่อกลุ่มผู้ผลิตน้ำมันรายอื่นๆในตะวันออกกลางเขามีการคาดการณ์กันด้วยนะคะว่าความต้องการใช้น้ำมันในเดือนมกราคมและกุมภาพันธ์ปีนี้จะลดลงมาอยู่ที่ระดับ 92.5 ล้านบาร์เรลต่อวันจากระดับ 93.5 ล้านบาร์เรลต่อวันในช่วงเดือนธันวาคมค่ะ
ดังนั้นนะคะช่วงนี้นะคะที่ทางราคาน้ำมันที่ปรับตัวสูงขึ้นอาจจะเป็นจิตวิทยานะคะแต่ว่าต้องรอดูประเมินว่าความต้องการใช้น้ำมันในอนาคตเนี่ยจะกลับมาย่ำแย่เหมือนกับช่วงแรกๆหรือไม่ซึ่งมันอาจจะส่งผลทำให้ราคาน้ำมันนั้นทรุดตัวลงมาอีกได้ละค่ะพักกันสักครู่นะคะช่วงหน้าค่ะมาหาโอกาสนะคะเขาเรียกว่าคุ้มครองความเสี่ยงที่เกิดขึ้นจากการแพร่ระบาดระลอกใหม่จากโควิด
ค่ะ
-19 กันนะคะวันนี้รวบรวมเอาประกันภัยแบบต่างๆมาฝากกันด้วยละค่ะ
การเงินธนาคารก้าวเข้าสู่ปีที่ 39 ด้วย Financial Media Platform ผนึกข้อมูลเชิงลึกแบบ O2O ครบทุกมิติเรื่องเศรษฐกิจการเงินการลงทุนและเทคโนโลยี www.moneyandbanking.co.th ที่นี่ที่เดียววารสารการเงินธนาคารนำเสนอข่าวสารการเงินครอบคลุมทั้งตลาดเงินตลาดทุนที่นักธุรกิจและนักลงทุนให้ความไว้วางใจ สมัครสมาชิกโทร 02 691 4126 ต่อ 1310 และ 1313 การเงินธนาคารก้าวเข้าสู่ปีที่ 39 ด้วย Financial Media Platform ผนึกข้อมูลเชิงลึกแบบ O2O ครบทุกมิติเรื่องเศรษฐกิจการเงินการลงทุนและเทคโนโลยี www.moneyandbanking.co.th ที่นี่ที่เดียววารสารการเงินธนาคารนำเสนอข่าวสารการเงินครอบคลุมทั้งตลาดเงินตลาดทุนที่นักธุรกิจและนักลงทุนให้ความไว้วางใจ สมัครสมาชิกโทร 02 691 4126 ต่อ 1310 และ 1313
กลับละต้องไปย้อมผมที่ร้านอีก ทำเองที่บ้านก็ได้ ด้วยโอเคเฮอร์เบิลแค่ 15 นาทีเอง ใช้ง่ายแค่สระกลิ่นไม่ฉุน ปิดผมขาวได้สนิทดูเป็นธรรมชาติ
ปิดผมขาวง่ายๆ ไม่แห้งเสีย โอเคเฮอร์เบิล
ร่วมเสิร์ฟข่าวเศรษฐกิจการเงินการลงทุนโดย ธนาคารไทยพาณิชย์จำกัดมหาชน
กลับเข้าสู่ช่วงที่ 2 ของรายการนะคะ หลังจากการแพร่ระบาดระลอกใหม่ของโควิด -19 นะคะ ในหลายพื้นที่เลย
ค่ะ
แล้วก็กินพื้นที่ในเขตกรุงเทพมหานครด้วยนะคะทำให้หลาย ๆ ท่านเนี่ยมีความตื่นตัวในเรื่องของการรักษาสุขภาพกันมากยิ่งขึ้น แอปพลิเคชันต่าง ๆ ที่สามารถติดตามหรือว่าดูไทม์ไลน์ของผู้ป่วยได้เนี่ยนะคะ
ค่ะ
ก็เป็นที่นิยมอย่างคุณผู้ชมเองเนี่ยสามารถโหลดเป็น LINE แอปพลิเคชันเนี่ยนะคะ ผ่านรูปแบบของ Away COVID ก็สามารถที่จะตรวจสอบได้แล้วก็ทำให้เรามั่นใจมากยิ่งขึ้นเพื่อที่จะหลีกเลี่ยงพื้นที่เสี่ยง
ใช่ค่ะ คือจริงๆต้องบอกว่าแอปนี้ดีนะพอเรากดเข้าไปเนี่ยมันจะขึ้นเลยว่าพื้นที่เสี่ยงรอบๆตัวเรามีสีแดงก็คือเป็นพื้นที่ที่มีผู้ติดเชื้อหรือว่าถือว่าเป็นพื้นที่ควบคุมมากน้อยอย่างไรกันบ้างพอเราดูแล้วเราก็อาจจะเลี่ยงได้สักนิดนึงก็คือเราไม่ได้เดินเข้าไปหาแหละเราเห็นแล้วว่าตรงนี้มีเราก็หลบเลี่ยงกันสักนิดนึงแต่ว่าก็ยังไม่ไว้วางใจนะคะหลายๆคนบอกว่าก็อยากจะหาประกันเพิ่มเติมด้วย
ค่ะ อ๋อ ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ ใช่ค่ะ ช่วงนี้นะคะ พนักงานที่ดูแลเรื่องของประกันภัยเนี่ยนะคะทำงานกันอย่างขยันขันแข็งเลยนะคะ
ค่ะ
แล้วก็ใครที่เคยทำไว้ตั้งแต่ต้นปีที่แล้วมาจนถึงตอนนี้มันกำลังจะครบ 1 ปีแล้วนะคะ วันนี้ก็เลยรวบรวมเอาประกันภัยแบบเจอจ่ายแล้วก็จบนะคะ วงเงินเนี่ยรับประกันสูงถึง 500,000 บาทมาฝากกันนะคะ
ค่ะ
มาเริ่มอันแรกเลยนะคะที่ส่งผลทำให้ TQM เนี่ยได้รับความสนใจค่อนข้างมากนะคะ โดยสินมั่นคงนะคะ โดยทางด้านของ TQM เนี่ยนะคะเขาเป็นรูปแบบของประกันภัยที่เริ่มต้นจ่ายเบี้ยนะคะ อยู่ที่ 99 บาทนะคะ โดยสินทรัพย์ประกันภัยนะคะ เริ่มต้นเบี้ยประกันเนี่ยคุ้มครองโควิด พวกการคุ้มครองจากอุบัติเหตุมี 4 แผนให้เลือกค่ะ ถ้าหากว่าจ่ายเบี้ย 99 บาทนะคะ ตรวจเจอครั้งแรกเนี่ยจ่าย 15,000 บาท เสียชีวิตด้วยอุบัติเหตุก็คือพ่วงเข้าไปด้วยนะคะ 4,000 ปรงศพจากอุบัติเหตุ 2,000 นะคะ แต่ถ้าหากว่าเป็นเบี้ยประกันสูงสุดของเขาคือ 499 บาทนะคะ เจอโควิดครั้งแรกนะคะ ก็จ่ายเลย 100,000 บาทละค่ะ โดยเงื่อนไขผู้เอาประกันภัยนะคะ ต้องมีอายุ 1-99 ปี 1 คนต่อ 1 กรมธรรม์คนที่ซื้อประกันโควิดกับ AIC ในเฟส 1 จะไม่สามารถซื้อในเฟส 2 ได้นะคะ ไม่รับประกันผู้เดินทางไปต่างประเทศที่เป็นกลุ่มเสี่ยงตามประกาศของสาธารณสุข 14 วันก่อนกรมธรรม์บังคับใช้ ถ้าซื้อแพ็กเกจเจอจ่ายจบแล้วไม่สามารถซื้อแพ็กเกจค่ารักษาพยาบาลพร้อมกันได้ละค่ะ
ค่ะ คือต้องบอกว่าตอนนี้เราจะเห็นรูปแบบประกันที่เขาแคบมากขึ้นนะคะมีการจำกัดความหรือว่าการจำกัดกรมธรรม์ที่เพิ่มมากยิ่งขึ้นด้วยนะคะเพราะว่าก่อนหน้านี้ทางนายหน้าของนายกสมาคมประกันภัยก็บอกว่าเจอจ่ายจบเนี่ยบางทีถ้าทำกันทุกๆบริษัทมันอาจจะทำให้เงินกองทุนของประกันเนี่ยหมดไปได้ดังนั้นตอนนี้อาจจะมีหลายรูปแบบให้เราเลือกสักนิดนึงด้วยนะคะมาต่อกันที่อาคเนย์ประกันภัยค่ะเขามีคอนเซปต์นะคะตรวจพบจบจ่ายคุ้มครองสูงสุด
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
200,000 บาท มี 4 แผนประกันให้เลือกค่ะ ก็มีทั้งตั้งแต่ 260 บาทต่อปีสำหรับเบี้ยประกันนะคะ ตรวจเจอโควิดครั้งแรกรับ 50,000 บาท ก็พ่วงอุบัติเหตุกันไปด้วยอีก 50,000 บาทค่ะ ส่วนแผนที่ 4 นะคะ ก็คือแผนสุดท้ายเนี่ยก็คือ 1,037 บาท ตรงนี้ตรวจเจอโควิด 200,000 บาทนะคะ แล้วก็ถ้าเสียชีวิตจากอุบัติเหตุที่พ่วงกันไปด้วย ก็จะได้รับเงินอีก 200,000 บาทค่ะ มีเงื่อนไขก็คือผู้เอาประกันภัยต้องมีอายุ 1-99 ปีจำนวนเงินเอาประกันภัยรวมทุกกรมธรรม์ไม่เกิน 200,000 บาทต่อคน ไม่คุ้มครอง 1 เดือนก่อนกรมธรรม์บังคับใช้ และ 3 เดือนหลังกรมธรรม์บังคับใช้เมื่อไปประเทศกลุ่มเสี่ยงตามประกาศสาธารณสุขค่ะ
ค่ะไปดูกันต่อนะคะอีกหนึ่งบริษัทคือสินมั่นคงประกันภัยนะคะกับการเน้นตรวจเจอโควิดครั้งแรกจ่ายเป็นเงินก้อนนะคะมี2แผนประกันให้เลือกค่ะแผนแรกเนี่ยจ่าย199 บาทเจอโควิดปุ๊บจ่าย 50,000 บาทนะคะแผนที่2จ่าย 100,000 บาทนะคะเมื่อจ่ายเบี้ยประกัน399 บาทละค่ะโดยมีเงื่อนไขนะคะ1คนต่อ1กรมธรรม์นะคะผู้ที่เอาประกันเนี่ยต้องมีอายุตั้งแต่1ถึง99 ปีไม่คุ้มครองนะคะกรณีเดินทางไปต่างประเทศอีก3เดือนหลังจากวันคุ้มครองนะคะแล้วก็ไม่รับประกันกลุ่มอาชีพแพทย์ผู้เกี่ยวข้องกับสนามบินหรือว่าเรือเดินทะเลด้วยค่ะ
มาต่อกันที่วิริยะประกันภัยนะคะ มีรูปแบบประกันโควิด Super Shield คุ้มครองตั้งแต่การตรวจเจอครั้งแรกพร้อมชดเชยรายวันหากนอนโรงพยาบาลด้วยนะคะ เขามี 2 แบบให้เลือก แผนแรกเนี่ยก็คือเบี้ยประกัน 399 บาทต่อปี ตรวจเจอโควิดครั้งแรกก็จะได้เงิน 50,000 บาทนะคะ ชดเชยนอนโรงพยาบาลสูงสุดไม่เกิน 14 วัน 500 บาทต่อวัน พ่วงด้วยอุบัติเหตุก็คือจะได้รับเงินอีก 50,000 บาท ส่วนแผนที่2นะคะก็จะแพงขึ้นมาหน่อยอีก 200 บาทก็คืออยู่ที่ 599 บาท แต่ว่าตรวจเจอโควิดครั้งแรกก็จะรับไปเลย 100,000 บาทนะคะ ชดเชยนอนโรงพยาบาล 500 บาทต่อวันเช่นเดียวกัน แล้วก็เสียชีวิตจากอุบัติเหตุรับอีก 50,000 บาทค่ะ มี กำหนดนะคะ หรือว่าข้อที่เราต้องดูก็คือผู้เอาประกันภัยต้องมีอายุตั้งแต่ 15 วันถึง 99 ปี 1 คนต่อ 1 กรมธรรม์ไม่เคยมีแผนประกันในส่วนของไวรัสโควิด -19 กับวิริยะมาก่อน อาศัยอย่างน้อย 30 วันในประเทศไทยก่อนกรมธรรม์บังคับใช้ค่ะ แล้วก็ไม่รับประกันกลุ่มอาชีพที่เป็นแพทย์หรือว่าพนักงานบนเรือด้วย
ส่วนทางด้านของเอเชียประกันภัยนะคะมีแผนคุ้มครองโควิดหลังตรวจเจอครั้งแรกนะคะชดเชยรายวันสูงสุด 50 วันกรณีนอนโรงพยาบาลคุ้มครองหากอาการโคม่าเนื่องจากโควิดด้วยนะคะโดยที่จ่ายเบี้ยประกันค่ะ500 บาทตรวจเจอโควิดครั้งแรก 50,000 บาทนะคะชดเชยรายวันที่ชดเชย 50 วันเนี่ยจะจ่ายวันละ 1,000 บาทค่ะถ้าเกิดอาการภาวะโคม่าจากโควิดนะคะจะจ่าย 500,000 บาทสำหรับผู้ที่จะเข้าเงื่อนไขนี้เนี่ยนะคะจะมีผู้ที่อายุ 1-75 ปีเท่านั้นนะคะทำประกันสูงสุดไม่เกินคนละ 2 กรมธรรม์ยกเว้นบุคลากรทางการแพทย์ซึ่งรวมอยู่ในโรงพยาบาลที่อยู่ในจังหวัดสมุทรสาครระยองและก็ชลบุรีค่ะ
โอ้อันนี้ถือว่าชดเชยรายวัน 50 วันถือว่าอยู่ในระดับที่ค่อนข้างสูงทีเดียวนะคะ
ค่ะ
มาต่อกันที่อีกหนึ่งธุรกิจประกันหนึ่งบริษัทประกันกันนะคะ กรุงเทพประกันภัยค่ะ เขามี 2 แผนให้เลือก คุ้มครองตั้งแต่ตรวจเจอพร้อมจ่ายค่ารักษาตามจริง ไปจนถึงกรณีโคม่าเนื่องจากโควิดนะคะ ประกันโควิด cover นะคะ มี 2 แผน แผนแรกก็คือ 299 บาทต่อปี ตรวจเจอโควิดครั้งแรกรับ 50,000 บาท ค่ารักษาจ่ายตามจริงไม่เกิน 50,000 บาท ภาวะโคม่ารับ 500,000 บาทค่ะ แล้วก็พ่วงด้วยการเสียชีวิตจากอุบัติเหตุรับอีก 50,000 บาท ส่วนแผนที่2นะคะ299 บาท ตรวจเจอโควิดครั้งแรก 10,000 บาท จ่ายค่ารักษาตามจริงไม่เกิน 20,000 บาทค่ะ ภาวะโคม่าจากโควิดก็จ่าย 200,000 บาท ส่วนเสียชีวิตจากอุบัติเหตุนะคะ ก็จะจ่าย 20,000 บาท เงื่อนไขก็คือผู้เอาประกันที่มีอายุตั้งแต่ 1 ถึง 75 ปี 1 คนต่อ 1 กรมธรรม์ไม่คุ้มครองการรับเชื้อจากวิธีที่เกี่ยวข้องกับการแพทย์ ไม่คุ้มครองการลักลอบเข้ามาในไทยโดยไม่ผ่านกระบวนการคัดกรองของโควิด -19 โดยประกันนะคะจะมีระยะเวลารอคอย 14 วัน หลังจากกรมธรรม์มีผลบังคับใช้ค่ะ ซึ่งประกันจะไม่คุ้มครองและจะต้องไม่ติดเชื้อโควิด หรือว่าถูกกักตัวดูอาการ เพราะสงสัยว่าจะติดเชื้อจึงทำประกันประเภทนี้ได้ พูดมาแบบนี้ก็แสดงว่าเราต้องทำตั้งแต่เนิ่นๆนั่นเอง
ค่ะ นะคะส่วนทางด้านของเมืองไทยประกันชีวิตนะคะมอบความคุ้มครองพิเศษเพิ่มเติมค่ะสำหรับโควิด -19 ให้กับลูกค้าของเมืองไทยประกันชีวิตนะคะทั้งที่มีกรมธรรม์ประกันภัยทั้งที่มีกรมธรรม์ประกันรายบุคคลประกันกลุ่มกรณีติดเชื้อหรือว่าเสียชีวิตจากโควิด -19 นะคะในกรณีที่อายุไม่เกิน 70 ปีจะสามารถรับค่าชดเชยรายวันเมื่อต้องรักษาตัวในโรงพยาบาลจำนวน 1,000 บาทต่อวันไม่เกิน 30 วันเสียชีวิตจากไวรัสโควิด -19 ได้รับ 100,000 บาทนะคะเพียงท่านดาวน์โหลดแอป MTL Click จากนั้นก็กดสมัครง่ายๆเพียง 6 ขั้นตอนค่ะสามารถดาวน์โหลดได้แล้วตั้งแต่วันนี้นะคะคุ้มครองจนถึงวันที่ 31 มกราคม 2564 ค่ะ
ที่เราพูดมาการจ่ายเบี้ยประกันแค่หลักร้อยเท่านั้นนะคะดังนั้นอาจจะต้องซื้อไว้เพื่อคุ้มครองชีวิตสุขภาพ
ค่ะ
แล้วก็คุ้มครองไปเผื่อคนข้างหลังเราด้วย
ใช่ค่ะก็สามารถคุ้มครองในเรื่องของการติดเชื้อโควิดนะคะเรื่องของค่ารักษาพยาบาลและส่วนหนึ่งเนี่ยก็สามารถที่จะคุ้มครองเรื่องของอุบัติเหตุพ่วงเข้าไปด้วยนะคะคุณผู้ชมก็ลองไปเลือกแผนดูค่ะจะได้ทำความเข้าใจนะคะแล้วก็เลือกให้เหมาะสมตามงบประมาณที่จัดสรรเอาไว้นะคะเดี๋ยวเราไปพักกันสักครู่ค่ะช่วงหน้านะคะยังมีเรื่องราวของการประเมินทิศทางเศรษฐกิจรวมไปถึงวันหยุดพิเศษมาฝากกันค่ะ
ค่ะ
ข้อมูลโดยการเงินธนาคาร การเงินธนาคารก้าวเข้าสู่ปีที่ 39 ด้วย Financial Media Platform ผนึกข้อมูลเชิงลึกแบบ O2O ครบทุกมิติเรื่องเศรษฐกิจการเงินการลงทุนและเทคโนโลยี www.moneyandbanking.co.th ที่นี่ที่เดียววารสารการเงินธนาคารนำเสนอข่าวสารการเงิน ครอบคลุมทั้งตลาดเงินตลาดทุน ที่นักธุรกิจและนักลงทุนให้ความไว้วางใจ สมัครสมาชิกโทร 02 691 4126 ต่อ 1310 และ 1313 การเงินธนาคารก้าวเข้าสู่ปีที่ 39 ด้วย Financial Media Platform ผนึกข้อมูลเชิงลึกแบบ O2O ครบทุกมิติเรื่องเศรษฐกิจการเงินการลงทุนและเทคโนโลยี www.moneyandbanking.co.th ที่นี่ที่เดียววารสารการเงินธนาคารนำเสนอข่าวสารการเงินครอบคลุมทั้งตลาดเงินตลาดทุนที่นักธุรกิจและนักลงทุนให้ความไว้วางใจ สมัครสมาชิกโทร 02 691 4126 ต่อ 1310 และ 1313
ใช้เทพไทยแล้วรู้สึกยังไงครับ
ปากสะอาดค่ะ
ปากสะอาดครับ สะอาดสดชื่น สะอาดทั่วทั้งช่องปาก
สะอาดแบบที่ไม่เคยรู้สึกมาก่อน
ก็สะอาดแบบเทพไทยไงครับ
ยาสีฟันเทพไทยใช้นิดเดียวปากสะอาด
ร่วมเสิร์ฟข่าวเศรษฐกิจการเงินการลงทุนโดย เมืองไทยประกันชีวิต
ธนาคารโลกบอกว่าปีนี้เศรษฐกิจของจีนนะคะจะขยายตัวได้ 7.9% แน่นอนว่าหลังสถานการณ์ไวรัสโควิด -19 ที่เกิดขึ้น เราจะเห็นการเร่งเครื่องของเศรษฐกิจจีนนะคะและที่สำคัญจีนเขาก็เตรียมที่จะมาลงทุนต่างประเทศด้วย
ค่ะ
โดยประเทศไทยถือว่าเป็นอีกหนึ่งประเทศเป้าหมายนะคะที่จีนจะเข้ามาลงทุนด้วย พอมีการลงทุนแบบนี้ค่ะแน่นอนว่าอาจจะเกิดความท้าทายกันด้วยนะคะ ดังนั้นผู้ประกอบการบ้านเราอาจจะต้องมีการปรับตัวกันด้วย
ค่ะ
วันนี้ค่ะมีความคิดเห็นนะคะมาจากทางด้านของธนาคารไทยพาณิชย์เกี่ยวกับในเรื่องของการลงทุนของจีนที่จะเข้ามาลงทุนที่ไทย หลังสถานการณ์ไวรัสโควิด -19 คลี่คลายกันด้วยค่ะ โดยทางด้านของนายมานพเสงี่ยมบุตรรองผู้จัดการใหญ่ประธานเจ้าหน้าที่บริหารกลุ่มงานการเงินธนาคารไทยพาณิชย์เปิดเผยบทวิเคราะห์ค่ะส่องทิศทางการลงทุนของนักลงทุนจีนในประเทศไทยหลังโควิด -19 จากการสำรวจนักลงทุนจีนพบว่าภายใน 1-2 ปีข้างหน้า 66% มีความสนใจขยายการลงทุนในประเทศไทย เนื่องจากตลาดไทยมีศักยภาพและเป็นศูนย์กลางการเชื่อมโยงสู่ประเทศเพื่อนบ้านในภูมิภาคอาเซียน โดยกลุ่มธุรกิจบริการเทคโนโลยีและอุตสาหกรรมที่เกี่ยวข้อง เช่นโลจิสติกส์เป็นกลุ่มอุตสาหกรรมที่มีแนวโน้มการลงทุนจากนักลงทุนจีนมากที่สุดด้านดร.ยันยงไทยเจริญรองผู้จัดการใหญ่ผู้บริหารสูงสุด Economic Intelligence Center หรือว่า EIC ธนาคารไทยพาณิชย์เปิดเผยว่าแม้ในปี 2020 การลงทุนทางตรงระหว่างประเทศจะลดลงเนื่องจากไวรัสโควิด -19 และจีนยื่นขอรับการส่งเสริมการลงทุนจากสำนักงานส่งเสริมการลงทุนหรือว่า BOI ลดลงแต่มูลค่ายังเป็นอันดับ 2 และในปี 2017 ถึง 2019 มีแนวโน้มที่จีนจะขอยื่นการลงทุนเพิ่มดังนั้นจึงคาดว่าเม็ดเงินลงทุนจากจีนจะเข้ามาลงทุนในไทยต่อเนื่องหลังสถานการณ์ไวรัสโควิดที่เกิดขึ้นค่ะอย่างไรก็ตามมองว่าการเข้ามาลงทุนของบริษัทจีนที่เข้ามาพร้อมเงินทุนและเทคโนโลยี ถือเป็นความท้าทายของนักลงทุนไทย ที่ต้องเตรียมพร้อมรับมือกับการแข่งขันที่รุนแรงขึ้น หรือเป็นโอกาสทางธุรกิจให้การเป็นคู่ค้ากับนักลงทุนจีน โดยธนาคารไทยพาณิชย์นะคะมีเครือข่ายสาขาต่างประเทศ ตลอดจนมีทีมงานที่เข้าใจบริบทของจีนและไทยอย่างลึกซึ้ง พร้อมให้คำปรึกษาและมอบบริการทางด้านการเงินครบวงจร ที่จะช่วยสนับสนุนการขยายธุรกิจของทั้งสองประเทศ ให้ประสบความสำเร็จมากยิ่งขึ้นค่ะ
ได้ข้อมูลดีๆแบบนี้นะคะก็สามารถนำไปใช้ในการต่อยอดธุรกิจของท่านได้นะคะไปดูกันต่อค่ะสำหรับมติคณะรัฐมนตรีนะคะที่เพิ่มเติมวันหยุดพิเศษให้เพื่อเป็นการกระตุ้นเศรษฐกิจนะคะล่าสุดค่ะทางด้านของธนาคารแห่งประเทศไทยก็มีการประกาศนะคะวันหยุดพิเศษให้กับสถาบันการเงินเช่นเดียวกันละค่ะตรุษจีนนี้ได้วันหยุดเพิ่มนะคะมาดูรายละเอียดกันค่ะโดยทางด้านของธนาคารแห่งประเทศไทยนะคะได้เผยแพร่กำหนดวันหยุดทำการของสถาบันการเงินและสถาบันการเงินเฉพาะกิจเป็นกรณีพิเศษเพิ่มเติมนะคะในวันที่
ค่ะ
12 กุมภาพันธ์และ 24 กันยายนค่ะเป็นวันหยุดพิเศษนะคะแล้วก็มีการเลื่อนวันหยุดชดเชยวันปิยมหาราชเป็นการออกประกาศเรื่องของกำหนดวันหยุดทำการของสถาบันการเงินนะคะระบุว่าตามที่คณะรัฐมนตรีมีมติเมื่อวันที่ 29 ธันวาคมให้เพิ่มวันหยุดราชการเป็นกรณีพิเศษและเลื่อนวันหยุดชดเชยวันปิยมหาราชเพื่อกระตุ้นเศรษฐกิจและการบริโภคภายในประเทศจึงเห็นสมควรแล้วนะคะให้เพิ่มวันหยุดของสถาบันการเงินเป็นกรณีพิเศษด้วยนะคะอย่างที่บอกไปนะคะไฮไลท์สีเหลืองก็คือวันหยุดพิเศษ 12 กุมภาพันธ์วันตรุษจีนนะคะช่วงนั้น
ค่ะ
13 นะคะก็คือวันต่อไปนะคะส่วนวันศุกร์ที่ 24 กันยายนนะคะก็จะให้เป็นวันหยุดพิเศษด้วยนะคะแล้วก็เลื่อนวันหยุดชดเชยวันปิยมหาราชจากวันจันทร์ที่ 25 เป็นวันศุกร์ที่ 22 ตุลาคมและก็เห็นสมควรให้สถาบันการเงินและสถาบันการเงินเฉพาะกิจดำเนินการตามปกติในวันจันทร์ที่ 12 เมษายนและวันอังคารที่ 27 กรกฎาคมเพื่อไม่เป็นการเพิ่มภาระต้นทุนให้กับภาคธุรกิจมากจนเกินไปค่ะ
และทั้งหมดนี้นะคะก็คือภาพรวมเศรษฐกิจที่เกิดขึ้นทั้งในประเทศแล้วก็ต่างประเทศที่นำมาอัปเดตพร้อมๆกันค่ะค่ำคืนนี้หมดเวลาแล้วนะคะเดี๋ยวพรุ่งนี้
ค่ะ
4 ทุ่มกลับมาเจอกันใหม่เราสองคนพร้อมทีมงานลากันไปก่อนสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ชีวิตอัจฉริยะเหนือชั้นสัมผัสได้จริง True 5G เร็วแรงเหนือชั้นระดับโปร